โอเคครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวพระคัมภีร์ไบเบิลคาทอลิกฉบับสมบูรณ์นะครับ ส่วนตัวผมเป็นคริสเตียนโปรเตสแตนต์นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่า ไม่จำกัด ความรู้ในเรื่องพระเจ้าก็คือไม่จำกัดนิกายนะครับ ก็ เล่มนี้ เป็นพระคัมภีร์ไบเบิลคาทอลิกฉบับสมบูรณ์ซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากผมเลยอยากมารีวิวแบ่งปันเพื่อนๆที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันนะครับ ก็เล่มนี้ผมได้มาช่วงสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเมื่อน่าจะสองหรือสามปีก่อนเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ละแต่ว่าฉบับนี้เนี่ยเป็นฉบับที่ พิมพ์ครั้งแรกปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ ก็เป็นฉบับที่ดีมากนะครับ ราคาขายที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นฉบับสำหรับเอาไว้ใช้ค้นคว้าศึกษาได้ดีมากนะครับ ข้อจุดด้อยของฉบับนี้ก็คือน้ำหนักที่มันค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ไม่เหมาะสำหรับที่จะแบก ไปไปมามา ในที่สาธารณะเพราะมันหนักมากนะครับ เหมาะกับการที่เก็บไว้ที่บ้านอ่านซะมากกว่านะครับ ก็โอเคเรามาเปิดดูเนื้อหาข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ปึ๊บเราเปิดขึ้นมา เราจะเห็น ก็เป็น ว่าพระคัมภีร์คาทอลิกฉบับสมบูรณ์นะครับ แล้วเมื่อเราเปิดเข้ามา ในหน้าแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาบอกว่าพิมพ์ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งหมื่นหกพัน เล่มนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่เยอะเมื่อเทียบกับจำนวนคริสตชนในประเทศไทยนะครับ ก็ โอเค สิ่งหนึ่งที่เมื่อเราเจอคำนำผู้จัดพิมพ์เราจะรู้เราเขาก็จะบอกว่าเออที่มาที่ไปเป็นยังไง เล่มนี้เนี่ยเขาใช้เวลา ยี่สิบสาม ปีในการจัดทำนะครับ มีความละเอียดมาก แล้วก็ มีคนที่ช่วยก็คนหลักๆก็คือคุณพ่อทัศนัยคมกิจและคุณพ่อฟรานซิสไกนะครับ เป็นผู้แปลและเรียบเรียง โดยมีอาจารย์ที่มหาลัยจุฬานะครับ เป็นคณะช่วยเกลาสำนวนให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเวอร์ชันนี้ก็คือการอธิบายพระนามของพระเจ้านะครับ ก็คือว่า พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเขียนออกมาเป็น ฉบับพันธสัญญาเก่ากับใหม่นะครับ ก็คือเขียนออกมาด้วย สองภาษาก็คือภาษาฮิบรูและภาษากรีกนะครับ พันธสัญญาเก่าเนี่ยจะใช้ภาษาฮิบรูนะครับ พันธสัญญาใหม่คือใช้ภาษากรีก ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพออ่านแล้วเกิดความ get มากก็คือการแปลพระนามของพระเจ้านะครับ เขาบอกว่าในพันธสัญญาเดิมเนี่ยพระนาม W Y H W H เนี่ยในภาษาฮิบรูที่ชาวอ่านว่าอโดไนเราใช้คำว่าพระเราใช้คำแปลว่าพระยาเวห์ตามความเห็นนักวิชาการส่วนพระนามที่เขียนว่าอโดไนนั้นเราใช้แปลว่าองค์พระเจ้าหมายความว่าไงหมายความว่า ต้นฉบับภาษาฮิบรูเนี่ยถ้าเจอคำว่า Y H W H เมื่อไหร่เนี่ยคนยิวเขาจะไม่อ่านว่ายาเวห์นะครับเขาจะเลี่ยงไปอ่านว่าอโดไนเพราะว่าคนยิวถือว่าพระนามพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่จะออกพระนามนะครับ แต่ว่าเราที่เป็นคริสตชนหรือว่าคริสเตียนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็อ่านตามต้นฉบับจริงก็คือพระยาเวห์นะครับ ทีนี้เมื่อเรา คนคนคนยิวเขาเรียกพระเจ้าว่าอโดไดเนี่ยทุกครั้งที่เราได้ยินคำว่าเขาก็เลยหมายถึงองค์พระยาเวห์นะครับ แล้วก็คำสามัญนามในภาษาฮีบรูที่ใช้เรียกพระเจ้าว่าเอลหรือเอโลฮิมนั้นเราแปลว่าพระเจ้านะครับ ซึ่งซึ่งเมื่อฉบับ ฮีบรูมาแปลเป็นฉบับภาษากรีกเนี่ยคำว่าไคริออสเนี่ยก็แปลว่าองค์พระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมีความหมายเดียวกับคำว่า อาโดไนหรือพระยาเวห์ในพันธสัญญาเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจุดจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเมื่อพันธสัญญาใหม่เรียกพระเยซูคริสต์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเขากำลังหมายถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าของเราเนี่ยเป็นองค์พระยาเวห์ วาย เอช ดับเบิลยู เอช ในพันธสัญญาเดิมนะครับเพราะว่า คำว่าคาริออสกับคำว่าอาโดไนเนี่ยเป็นคำคำเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละภาษา แล้วเมื่อเราพูดถึงอาโดไนหรือคาริออสเนี่ย คนยิวทุกคนเนี่ยจะเล็งไปถึงพระยาเวห์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราอ่านทุกครั้งที่เราอ่านพันธสัญญาใหม่เมื่อมีคำว่าพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยกำลังหมายถึงว่าพระเยซูคริสต์องค์พระยาเวห์พระยาเวห์ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือพระยาเวห์ก็คือพระเจ้านะครับทุกครั้งที่เราร้องออกพระนามพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เจ้าก็กำลังหมายความว่าเรายอมรับด้วยปากว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นพระยาเวห์นะครับซึ่งก็คือเป็นความหมายดั้งเดิมของพันธสัญญาเดิมเพราะฉะนั้นแล้วการที่ผมอ่านตรงนี้เจอแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเก็ตมากเลยว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะที่ทำให้เราเข้าใจ พระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นเพราะว่าของฉบับ สองพันสิบเอ็ด กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเขาจะไม่มีอธิบายตรงจุดนี้นะครับคือพอการที่เราค้นคว้าศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าลึกขึ้นเนี่ยทำให้เรา อ่านและเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็คำว่า Theos ในภาษากรีกเนี่ยเขาแปลว่าพระเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วคำว่า Theos เนี่ยมันตรงกับว่า Elohim ในภาษาฮีบรูนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเจอคำว่า theology ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยทำไมแปลว่า พระเจ้าหรือศาสตร์แห่งพระเจ้าเพราะว่าเขามาจากรากศัพท์ของภาษากรีกที่ว่า theos theos หรือ theology ก็คือศาสตร์ของพระเจ้าหรือว่าเทววิทยานะครับ ก็ทีนี้ เมื่อเรามาดูความแตกต่างของพระวจนะของพระเจ้าในในฉบับคาทอลิกฉบับกับของ สองพันสิบเอ็ด กับ สอง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ของพระคริสตธรรมนะครับก็คือว่า พระคัมภีร์ฉบับสมบูรณ์ของคาทอลิกเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสารบบที่สองของพระคัมภีร์ก็คือเป็นหนังสือพระคัมภีร์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดเล่ม ซึ่งเป็นช่วงเขียนรอยต่อระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่นะครับ ก็ อันนี้เขาเรียกสารบบที่สองซึ่ง ต้นฉบับเท่าที่รู้ก็คือว่าถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะเขียนเป็นภาษากรีก คือคือนักวิชาการบางกลุ่มก็เลยไม่นับว่าเป็นพระคัมภีร์เพราะว่าเป็นภาษากรีกแต่ว่าฉบับ พันธสัญญาใหม่เนี่ยเขาจะมีเหมือนกับโปรเตสแตนต์ก็คือเท่ากันนะครับสิ่งที่แตกต่างคือพันธสัญญาเดิมที่มีโผล่ขึ้นมาอีกเจ็ดเล่ม แต่ว่าบางบางกลุ่มนักวิชาการเขาไม่นับว่าเป็นพระคัมภีร์ไบเบิล เพราะว่าเขียนเป็นฉบับภาษากรีกแต่ว่า ที่เรานับว่าเป็นพระเป็นพระคัมภีร์เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อแล้วก็เนื่องจากว่ายุคนั้นเนี่ยสี่ร้อยปีนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คนยิวเนี่ยถูกอิทธิพลหรือว่าอาจจะเป็นเมืองขึ้นของอารยธรรมกรีกกับกับโรมันนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาใช้ภาษากรีกเป็นภาษาภาษาหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่สี่เจ็ดฉบับเนี้ยเขาจะเขียนเป็นภาษากรีกนะครับก็ฉบับเจ็ดฉบับนี้มีอะไรบ้างมีโทบิตยูดิธมัคคาบีที่หนึ่งมัคคาบีที่สอง อ่ามีปิชยานบุษราแล้วก็บารุกนะครับซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่เคยอ่านแบบลงลึกใน detail เท่าไหร่ครับเพราะยังไม่ค่อยมีเวลาศึกษานะครับแต่ว่าสิ่งที่เคยผ่านตาก็คือปิชยานแล้วก็บุตรสิตรานะครับ บุสิตอ่านว่าบุตรศิลานะครับซึ่งสองฉบับนี้ผมรู้สึกว่าตอนอ่านครั้งแรกเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนอ่าน อ่านสดุดีสุภาษิตและปัญญาจารย์ของ สดุดีของกษัตริย์ดาวิดสุภาษิตและ ปัญญาจารย์นะครับของโซโลมอนแล้วก็บุตรศิลานี่ผมรู้สึกว่าตอนอ่านเนี่ยผมรู้สึกเหมือนอ่านคีย์คณิตศาสตร์สมัยตอนที่เรียนมัธยมต้นนะครับเพราะว่า พันธสัญญามันหนังสือที่อ่านโคตรยากเลยครับคือเวลาอ่านบางครั้งเราก็ไม่ค่อย get และไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่บุตรศิลาเนี่ยมันเหมือนมีบางช่วงที่เป็นบทสรุปอธิบายเหมือนเฉลยปริศนาอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ตอนที่เราอ่าน ในพวกพงกษัตริย์อะไรพวกนั้นอะแล้วแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่เขามาเหมือนมามาเปิดเผย ความเข้าใจนะครับซึ่งรู้สึกว่าผมว่ามันดีมากเลยนะทำให้เราเข้าใจพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้น ก็คล้ายๆที่คณิตศาสตร์แล้วก็ ผมรู้สึกว่าช่วงรอยต่อ สี่ร้อย ปีเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนกับ หนังเรื่อง Star Wars นะครับเพราะว่า Star Wars เนี่ย เขามีไตรภาคที่หนึ่งกับไตรภาคที่สองซึ่งซึ่งก็จะมีช่วงรอยต่อ ของภาคสามกับภาคสี่แล้วผมก็รู้สึกว่าพันธสัญญา เก่ากับใหม่เนี่ยมันก็มีช่วงรอยสี่ร้อยปีแล้วก็เจ็ดเล่มนี้ก็โผล่ขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ ความรู้สึกเหมือนกับ เป็นหนังภาคแยกของ Star Wars อะไรประมาณนี้แต่ก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพออ่านเจ็ดเล่มนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังเป็นเรื่องราวเดียวกันอยู่นะครับ โอเคก็เมื่อเราเปิด ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เขาจะมีอธิบายเป็นความรู้พื้นฐานว่าความมีคืออะไรซึ่งตรงนี้ในฉบับ สองพันสิบเอ็ด กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มีไม่ละเอียดเท่านะครับแล้วก็ฉบับตรงนี้เนี่ยก็การอ่านพระคัมภีร์ต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่จะจะเข้าห้าเล่มแรกเนี่ยผมก็คิดว่านี้มันดีมากนะเป็นความรู้พื้นฐานของการอ่านพระคัมภีร์ อธิบายว่าปัญจบับคืออะไร เป็นยังไงก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเนื้อหาจริงของปฐมกาลนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับว่าเวลาเราดูสมัยก่อนดูซีรีส์หนังจีนกำลังภายในโบราณหรือว่าหนังจีนประวัติศาสตร์เนี่ย เราดูสนุกนะแต่ว่าบางครั้งเราก็ดูไม่เข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐาน background ทางประวัติศาสตร์แต่ทันทีที่เรามี background พื้นฐานเนี่ยเวลาเราดูพวกนั้นจะสนุกมากและจะเข้าใจมากขึ้นนะครับผมว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมว่ามันดีมากนะทำให้เราอ่านไบเบิลได้เข้าใจมากแล้วก็ สิ่งที่ฉบับนี้มีก็คือการทำมีเชิงอรรถ เป็นกรอบสีฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งทำให้เวลาเราอ่านไบเบิลเนี่ย เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าทุกครั้งที่มีตัวอักษรพวกนี้เขาจะอ้างอิงไปถึงเชิงอรรถแล้วก็อธิบายโดยละเอียดยิบนะครับซึ่งมันเป็นจุดที่ค่อนข้างดีมากสำหรับคนที่สนใจค้นคว้าไบเบิลนะครับก็เมื่อเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย จบห้าเล่มแรกของไบเบิลเนี่ย ก็จะเข้าสู่โยชูวานะครับ โยชูวาตรงจุดนี้เนี่ยก่อนเข้าสู่หนังสือโยชูวาเนี่ย ก็ เขาก็จะมีอธิบายตรงนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ คริสเตียน หลายคนไม่ค่อย get เท่าไหร่เพราะว่าเวลาอ่านตะลุยไปโดยไม่มี ความรู้พื้นฐานเนี่ยเวลาอ่านแล้วมันจะเข้าใจค่อนข้างที่จะไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ตรงจุดนี้ ทำให้เราก่อนอ่านหนังสือโยชูวาเนี่ยมีมีความรู้พื้นฐานหน่อยซะหน่อยมันก็จะช่วยให้เราอ่าน เข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็พอจบโยชูวาซามูเอลอะไรเงี้ยไบเบิลนี่มันเยอะนะแล้วก็ เมื่อเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี อะไรอะ แถวๆนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่พวกสดุดีมัคคาบี้อะไรพวกนี้ฮะ ก็ตรงจุดนี้ผมก็คิดว่าเออดีนะตรงจุดนี้เนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า พอช่วงเข้าสู่หนังสือเพลงสดุดีเขาก็จะมีอธิบายเรื่องราวของสดุดีนะครับว่า ว่าเรื่องราวของสดุดีเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งเมื่อผมเปิดครั้งแรกเออผมรู้สึกเอ้ยมันเจ๋งดีนะเนี่ยมี มีแบ่งแยกว่าสดุดีหนึ่งร้อยห้าสิบบทเนี่ยมีแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแบบโคตรละเอียดเลยฮะแบบแต่ว่าโคตรเจ๋งเลยนะฮะ แล้วก็ ตรงเนี้ยพอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็บอกว่าสดุดีใช้เป็นคำภาวนาของคริสเตียนหรือคริสเตียนอย่างไรนะครับเขาก็จะมีอธิบายทั้งหมดกขคสามรูปแบบซึ่ง ตรงจุดนี้ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเขาบอกกรณีแรกสดุดีเนี่ย เหมือนกับว่า เป็นพระพระคริสต์เนี่ยตรัสกับพระบิดานะครับเป็นคำที่ความหมายพระคริสต์ตรัสของพระบิดาอันแบบที่สองเนี่ยเป็นคำภาวนาของพระศาสนจักรหรือว่าคริสตจักรเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเพลงสดุดีเกี่ยวกับกษัตริย์พระเมสสิยานะครับ พระศาสนจักรหรือคริสตจักรขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระคริสต์ให้เป็นพระเมสสิยาจากตระกูลดาวิด อันดับที่สามเนี่ยพระศาสนจักรหรือคริสตจักรใช้เพลงสดุดีเป็นคำอ้อนวอนและสรรเสริญพระพระคริสต์เจ้าโดยตรงก็คือพระเยซูคริสต์ในฐานะที่ทรงเป็นพระยาเวห์ผู้กอบกู้ กู้ชาวเราก็หมายความว่าทุกครั้งที่เราอ่านสดุดีหนึ่งร้อยห้าสิบบทเนี่ยมันจะมีได้ทั้งหมดสามความหมายซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย ผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อมันมีสามแบบนะที่สามารถตีความได้เป็นแบบที่เหมือนกับว่าเราอธิษฐานใช้สดุดีอธิษฐานกับพระเยซูคริสต์หรือ หรือเอ่อเป็นเป็นคริสเตียนหรือคริสตจักร พูดถึงเกี่ยวกับ พระเยซูคริสต์อะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นจุดที่ดีมากนะผมก็เพิ่งเข้าใจแล้วก็จุดจุดหนึ่งที่ ผมอ่านสดุดีบทที่หนึ่งเนี่ยแล้วผมค้นพบว่าตรงจุดนี้เออ ใช้คือในเวอร์ชั่นของ สอง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง กับ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเขาจะใช้คำว่าการภาวนาถ้อยคำพระเจ้านะแต่ชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ท่องบ่นธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนตรงนี้เนี่ย ถ้าฉบับของหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหรือฉบับสองพันสิบเอ็ดเนี่ยเขาใช้คำว่าภาวนาถ้อยคำภาวนาพระวจนะหรือว่าพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยซึ่งเวลาเราพูดถึงภาวนาเราจะนึกถึงการคิดอยู่ในสมองหรือในหัวนะครับแต่พอผมไปค้นคว้าศึกษาลึกๆแล้วเนี่ยคำว่าภาวนาเนี่ย มาจากภาษาอังกฤษว่า meditate และ meditate เนี่ยมันเป็นภาษาจากฮิบรูอะไรไม่รู้อะแล้วเขาแปลว่าการพูดออกมาหูแล้วได้ยินได้ซึ่งเวอร์ชั่นของแคทอลิกเนี่ยแปลแล้วเข้าใจมากเลยครับไม่ได้แปลว่าภาวนาแต่ว่าท่องบ่นแล้วพอเราดู B เนี่ยอ้างอิงไปถึงตรงจุด จุดอ้างอิงเนี่ยเขาเรียกว่าคำว่าท่องบ่นคำฮิบรูหมายถึงการอ่านพึมพำหรือการรำพึงภาวนา อะไรประมาณนี้ก็คือการพูดออกมาให้ให้เราได้ยินนะครับซึ่งเออเป็นจุดที่ ที่ของเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ด กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากก็คือ อ่าในในในดาเนียลนะครับผมรู้สึกว่าตอนเจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าอุ้ยโอ้มีตรงจุดนี้ด้วยเหรอ อ่ารู้สึกว่าในหนังสือดาเนียลนะฮะ ดาเนียลดาเนียล ดาเนียลอยู่ เอออยู่หลังอิสยาห์ป่ะเนาะ ตรงหนังสือดาเนียลเวลาเราอ่านช่วงที่เขาโดนโยนลงไปใน บ่อสิงโตอะไรประมาณนี้ หรือว่าบ่อไฟเนี่ยนะฮะตรงฉบับอ่าฉบับ ฉบับของคาทอลิกเนี่ยมีจุดจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ที่ของคริสเตียนหรือโปรเตสแตนต์ไม่มีในช่วงนี้ซึ่งซึ่งผมเปิดเจอแล้วผมก็อึ้งนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่ามันสมบูรณ์มากครับ ก็คือว่าในต้นฉบับของคริสเตียนเนี่ยจะจบข้อยี่สิบสามแล้วก็ไปโผล่ โผล่ตรงจุด จุดนี้ก็คือข้อยี่สิบสี่ของต้นฉบับของคริสเตียนนะครับแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ย ของตรงนี้เขามีต้นฉบับของภาษากรีกหรือว่าต้นฉบับที่ที่ไม่มีในของคริสเตียนนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องใส่เลยว่าข้อความตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงเก้าสิบแต่เดิมเขียนในภาษาอาราเมอิกแต่ต้นฉบับดังกล่าวคงสูญหายไปเหลือแต่สำนวนโบราณทั้งภาษากรีกภาษาซีเรียกเพราะฉะนั้นแล้วพอคริสเตียนโปรเตสแตนต์มาเขาเลยตัดตรงนี้ทิ้งนะครับแต่ว่าพอผมเข้ามาอ่านปุ๊บ มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากนะครับเขาเรียกว่า complete complete สุดๆถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับหนังหนังฮอลลีวูดก็อาจจะเป็น special edition อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งผมว่ามันมันโอเคนะ เนี่ยตอนนี้เขาก็เขาทั้งสามเดินไปเตาไฟแล้วก็มีคำอธิษฐานกับพระเจ้าซึ่งละเอียดมากนะครับ แล้วก็มีแบบพอเราอ่านไปเรื่อยๆปุ๊บจน เป็นคำสรรเสริญพระเจ้านะครับแล้วก็พอจบตรงจุดนี้ก็โผล่มาตรงนี้ซึ่งเป็นตามต้นฉบับดั้งเดิมซึ่งเอ้ยตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งเราเราเราไม่เห็น ในฉบับของคริสเตียนหรือว่าอย่างหนังสือบุสิตราบุศิราอ่านชอบอ่านว่าบุสิตรานะครับ ก็มีแบบอันที่ผมว่ามันมันมันน่าสนใจนะครับว่า บุตรศิราเนี่ยมันเวลาอ่านบางจุดเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนหนังสือสอนมารยาทสังคมด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการใช้สติปัญญาการดำเนินชีวิตในในโลกที่ เราต้อง มีความสัมพันธ์กับมนุษย์นะฮะก็ผมว่าเป็นหนังสือที่ดีนะ บางคนก็ไม่นับว่าเป็นพระคัมภีร์แต่ผมชอบหนังสือบุตรศิราพอสมควรนะครับ ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยอันเนี้ยผมชอบมากตรงที่ว่า <coughs> ปรากฏการณ์พิศวงในธรรมชาติ พูดถึงเอโนก อับราฮัม โมเสส อาโรน ฟิเนหัส ฟีฟิเนหัส นาธาน ซามูเอล ก็คนที่เรารู้จักกันดีนะครับ เขาก็เหมือนกับสรุป แต่ละคนเป็นยังไง คล้ายๆกับเป็นสรุปย่นย่อ แล้วก็ ทำไมเขาถึงทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากนะฮะ มี มีบางอันเขาพูดถึงกษัตริย์ฟาโรห์ด้วยมั้ง ซึ่งผมคิดว่า เอ้ย โอ้ เจ๋งฮะ แบบ เออ ดีอะ ซึ่ง ซึ่งเราก็ รู้สึกว่าในหนังสือปรีชาญาณก็จะมีพูดถึงกษัตริย์ โซโลมอนหรืออะไรประมาณนี้มั้ง อ่า เนี่ย เออ ใช่ใช่ใช่ ตรงเนี้ย ตรงนี้หนังสือปรีชาญาณนะครับ ผมว่ามันเหมือนเฉลย เฉลย คีย์คณิตศาสตร์ ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนคีย์คณิตศาสตร์ว่าพระเจ้าข้าโทษทำลายชาวอียิปต์ทุรกันดารเหมือนอธิบายเหตุผลว่าทำไม จึง จึงเกิดเหตุการณ์ลักษณะนั้นขึ้นมา ชาวอียิปต์มีความผิดมากกว่าชาวโสโดม เอ่อ เนี่ย มีอธิบายว่าเสาเมฆเสาเพลิงอะไรยังไง เออ เนี่ย อันเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์ อะไรประมาณนี้ฮะ ผมรู้สึกว่าเออ มันคล้ายๆเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์สมัยก่อนเลยนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันโคตรเจ๋งเลยนะครับ เพราะว่า เหมือนอธิบายเรื่องราวที่ตอนที่อยู่ในอพยพแล้ว ไม่ค่อยละเอียดเนี่ยมันเหมือนมาขยายความในตรงจุดตรงนี้นะครับ อีกอันนึงก็ โอเคพอพอเข้าสู่พันธสัญญาใหม่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีนะ พอเข้าสู่พันธสัญญาใหม่ต้องเริ่มหนังสือมัทธิวนะครับ ก็ ผมก็ชอบมากคือตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้เขาก็มาเริ่มอธิบายนะครับว่าซึ่งตรงนี้ในพระคัมภีร์ของโปรเตสแตนต์จะไม่มี อธิบายว่าไอ้สี่เล่มแรกของพันธสัญญาใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าหนังสือพระกิตติคุณหรือว่าหนังสือพระวรสารนะครับ ซึ่งซึ่งเขาแบ่งประเภทเนี่ยออกมาเป็นสองประเภท คือพระวรสารสหัสทัศน์ก็คือสามเล่มแรกเนี่ยได้เป็นความรู้พื้นฐานคร่าวๆว่ากำลังหมายถึงอะไรยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างหลายหน้า แล้วก็พอมาถึงพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าที่เป็น พระธรรมยอห์นนะครับพระธรรมยอห์นหรือว่าพระวสารนักบุญยอห์นนะฮะ ก็เขาก็จะแยกออกมาเป็นความรู้เกี่ยวกับ พระ พระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับนักบุญยอห์นนะครับ ซึ่งซึ่งเขาก็จะอ้างอิงไปถึงว่า พระคัมภีร์ยอห์นเนี่ยมีความแตกต่างกับสามเล่มแรกยังไงนะครับหลักๆเนี่ยเขาบอกว่า ยอห์นเนี่ยเน้นความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์นะครับยอห์นวาดภาพพระเจ้าเป็น ยอห์นวาดภาพพระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้าและยังมีรายละเอียดความเป็นมนุษย์แท้ของพระองค์อยู่มากด้วยซึ่งซึ่งในพระคัมภีร์สามเล่มแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเทววิทยาหรือว่าศาสนศาสตร์ตรงจุดนั้นแต่ว่า ในยอห์นเนี่ยตรงนี้เขาก็จะแบบผมว่ามันละเอียดมากนะครับในการอธิบายตรงจุดนี้ซึ่งซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่คริสเตียนทุกคนควรจะมีนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี อธิบายถึงหนังสือ เอ่อหนังสือพวกจดหมายฝากอะไรพวกนี้ด้วยแหละ นะ เป็น รู้สึกว่าตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะพูดถึงเรื่อง จดหมายฝากของนักบุญยอห์นอะไรเงี้ยครับพอเราอ่านนักบุญยอห์นจบเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่กิจการเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีอารัมภบทหรืออะไรประมาณนี้มั้ง หนังสือกิจการเป็นหนังสือที่นักบุญลูกาหรือว่าอาจารย์ลูกาเป็นคนเขียนนะครับก็ รู้สึกว่าอ่านี่ เนี่ยคือผมว่ามันเป็นจุดที่เด่นมากของของพระคัมภีร์คาทอลิกฉบับสมบูรณ์เนี่ยนะครับเพราะว่าเวลาเราอ่านแบบจบยอห์นปุ๊บไปอ่านกิจการบางทีผมอ่านแล้วไม่ค่อย get นะครับแต่อันนี้ก็จะแบบเล่าเป็นย่นย่อ ให้เราฟังว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็พอจบกิจการอัครสาวกนะครับ ก็ เข้าสู่พระธรรมโรมนะครับตรงจุดนี้เนี่ย เขาก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลหรือว่าอัครทูตเปาโลหรือว่านักบุญเปาโลนะครับ ก็ หลายหน้าอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราอ่านเนี่ยเราจะเราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ ก็นี่นี่อันนี้เป็นจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้มากทีเดียวนะครับ เล่าเรื่องชีวิตของอาจารย์เปาโล เล่าอุปนิสัยเป็นยังไง การเดินทางจดหมายฝากมีอะไร น่าจะเขียนคศอะไรซึ่งจุดเนี้ย ผมไม่เห็นในฉบับสองพันสิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับอาจจะมีในฉบับโปรเตสแตนต์ที่เป็นฉบับนักศึกษาแต่ว่าตรงจุดนี้ผมว่ามันมันโอเคมากนะครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะแนะนำจริงๆว่า คือถ้ามีเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยถ้าถ้าท่านเป็นคริสเตียนโปรเตสแตนต์หรือว่าท่านเป็นคาทอลิกเนี่ยเล่มนี้แนะนำเลยว่า น่าจะมีเก็บไว้เพื่อเป็นฉบับศึกษานะครับเรื่องราวของพระเจ้านะฮะ ก็มี โอเคพอจบหนังสือของอาจารย์เปาโลหรือจดหมายของอาจารย์เปาโลเนี่ย ก็จะเอ่อ มี ก็คือจดหมายฝากของ อัครทูตของท่านอื่นๆนะครับเขาก็จะมีอธิบายเรื่องเกี่ยวกับจดหมายฝากของคริสตชนที่เขียนโดย อาจารย์ยากอบ หรือนักบุญยากอบอะไรประมาณนี้ ก็ก็มีจดหมายของนักบุญยอนก็ให้ดูความรู้เกี่ยวกับพระสารก็อ้างอิงไปถึงฉบับต้นๆนะครับแล้วก็พอมาจบตรงวิวรณ์เนี่ย เขาก็จะมีอธิบายคร่าวๆว่าวิวรณ์อะไรยังไงนะฮะ ซึ่งตรงจุดนี้ผมว่า มันเป็นเล่มที่โอเคมากเลยนะเพียงแต่ว่ามันหนาไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็จบ ท้ายเล่มเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าหลักข้อเชื่อของคริสตจักรคาทอลิกหรืออะไรประมาณนี้การสำแดง ความจริงของพระเจ้าซึ่งผมอ่านคร่าวๆแล้วผมว่า ดีมากเลยนะคือแนะนำให้อ่านเลยถ้าถ้ามีโอกาสอ่าน คือพอเราอ่านไปเรื่อยเราเราจะเข้าใจศาสนศาสตร์หรือเทววิทยา ระดับ ระดับลึกในเบื้องต้นที่ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ อาจจะหลายหน้าหน่อยแต่ว่าถ้าอ่านจบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีประมวลศัพท์เหมือนของคริสเตียนนะครับเหมือนของ อ่าเหมือนของคริสตจักรโปรเตสแตนต์พระคัมภีร์ไบเบิลของสมาคมพระคริสตธรรมนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ โอเคแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องเหตุการณ์สำคัญในพระคัมภีร์ซึ่งซึ่งเขามีตีเป็นตารางเปรียบเทียบ เหตุการณ์ของโลกโบราณแล้วก็ประชากรของพระเจ้า เรียงเป็นคู่ขนานกันซึ่งซึ่งผมยังไม่เห็นในฉบับของโปรเตสแตนต์นะครับตรงนี้โคตรเจ๋งเลยครับผมว่าเจ๋งมากเลยแล้วก็ ตรงนี้มีแผนที่นะครับแผนที่ที่ละเอียดมากเป็นสีสีสวยงามนะครับก็มีหลายหน้า ละเอียดนะครับ ก็เยอะเยอะเยอะพอคือถือว่ามันเป็นฉบับสมบูรณ์จริงๆนะครับ ต้องเรียกว่าเนี่ยเป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาไทยยังผมไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นที่ สำหรับการศึกษาค้นคว้าเล่มอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ผมให้ A แล้วนะฮะ ถ้าให้คะแนนก็คือเต็ม A นะครับก็ขอบคุณครับที่ตั้งจนจบผมตั้งใจรีวิวฉบับนี้มากแล้วก็อยากเป็นพระพรให้กับคริสตชนทุกคณะนิกายนะครับก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอพระเจ้าอวยพรและขอพระคุณและสันติสุขของพระเยซูคริสต์อยู่กับท่านทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับ ทุกนิกายเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนนะครับ